ยินดีต้อนรับสู่ YouTube Channel New Smartphone Update Auto ที่นี่คือแหล่งรวมข่าวสารสมาร์ทโฟนใหม่ล่าสุด รีวิวเครื่องจริงฟีเจอร์สุดล้ำและการอัปเดตที่ทุกคนรอคอยวันนี้เราจะพาทุกท่านมาสัมผัสกับ Nokia Lumia 200 Pro Max สมาร์ทโฟนระดับแฟลกชิปที่หลายคนให้ความสนใจอย่างมาก ด้วยดีไซน์อันโดดเด่นและเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ทุกการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความแรงความสวยงามการถ่ายภาพที่คมชัดหรือประสบการณ์การใช้งานที่ลื่นไหล Nokia Lumia 200 Pro Max มาพร้อมกับงานออกแบบที่หรูหราและพรีเมียม ตัวเครื่องบางเฉียบแต่แข็งแรงหน้าจอขนาดใหญ่แบบ AMOLED ที่ให้สีสันสดใสและความละเอียดสูงสุด ทำให้การรับชมคอนเทนต์ต่างๆ ทั้งวิดีโอเกม หรือการใช้งานทั่วไปนั้นเต็มไปด้วยความคมชัดระดับโรงภาพยนตร์ อีกทั้งยังรองรับอัตรา refresh rate ที่สูง ทำให้การเลื่อนหน้าจอหรือการเล่นเกมเป็นไปอย่างไหลลื่นไม่มีสะดุด ในด้านประสิทธิภาพ Nokia Lumia 200 Pro Max ขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต gen ใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมกับแรมความจุสูงและระบบจัดการพลังงานที่ฉลาด สามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่องโดยไม่ร้อนง่าย รองรับการทำงานแบบ multitask เล่นเกมกราฟิกหนักหรือสตรีมมิ่งก็ทำได้อย่างไม่มีปัญหา ระบบปฏิบัติการถูกปรับแต่งมาให้เข้ากับสไตล์ของโนเกียโดยเน้นความลื่นไหล ความเรียบง่าย และฟังก์ชันที่ตอบโจทย์การใช้งานจริง จุดเด่นอีกอย่างคือกล้องของ Nokia Lumia 200 Pro Max ที่ถือว่าเป็นพระเอกของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ กล้องหลักความละเอียดสูงที่ใช้เซ็นเซอร์ขนาดใหญ่ ถ่ายภาพได้คมชัดแม้ในที่แสงน้อย พร้อมด้วยระบบกันสั่นแบบ OIS ที่ช่วยให้ภาพและวิดีโอออกมานิ่งสวย มีโหมดการถ่ายภาพหลากหลายทั้งกลางวัน กลางคืนพาโนรามารวมถึงโหมดโปรสำหรับผู้ที่ต้องการปรับแต่งค่าต่างๆ ด้วยตัวเอง กล้องหน้าเองก็ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์สายเซลฟี่ มีความละเอียดสูงมุมมองกว้าง และมี AI Beauty ที่ช่วยให้ภาพถ่ายออกมาสวยเป็นธรรมชาติ สำหรับระบบเสียง Nokia Lumia 200 Pro Max ใส่ใจทุกรายละเอียดลำโพงคู่สเตอริโอให้เสียงดังชัดมีมิติรองรับระบบเสียง Hi-Res และ Dolby Atmos ทำให้การดูหนังฟังเพลงหรือเล่นเกมนั้นเต็มไปด้วยความสมจริง ในขณะที่แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ก็สามารถใช้งานได้ยาวนานตลอดวัน อีกทั้งยังรองรับการชาร์จเร็วและการชาร์จไร้สายที่สะดวกสบาย ด้านการเชื่อมต่อ Nokia Lumia 200 Pro Max มาพร้อมกับเทคโนโลยี 5G ที่ให้ความเร็วอินเทอร์เน็ตสูง รองรับ Wi-Fi 6 และ Bluetooth รุ่นล่าสุดทำให้สามารถใช้งานกับอุปกรณ์เสริมได้อย่างราบรื่น นอกจากนี้ยังมีระบบความปลอดภัยขั้นสูง ทั้งการสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอและการสแกนใบหน้าที่รวดเร็วและแม่นยำ สิ่งที่ทำให้ผู้ใช้หลายคนหลงรักแบรนด์โนเกียก็คือความทนทานและการดูแลเรื่องซอฟต์แวร์ Nokia Lumia 200 Pro Max ก็ไม่ทำให้ผิดหวังเพราะนอกจากจะมาพร้อมวัสดุคุณภาพสูง ยังมีการอัปเดตซอฟต์แวร์และ patch ความปลอดภัยอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ผู้ใช้งานมั่นใจได้ว่ามือถือจะยังคงทันสมัยและปลอดภัยในระยะยาว เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่ง Nokia Lumia 200 Pro Max ไม่ได้เป็นเพียงสมาร์ทโฟนที่เน้นดีไซน์ แต่ยังให้ความสำคัญกับประสบการณ์ผู้ใช้จริง มันถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งการทำงาน การสร้างสรรค์คอนเทนต์ และความบันเทิงอย่างครบครัน จึงถือว่าเป็นหนึ่งในสมาร์ทโฟนที่น่าจับตามองที่สุดในปีนี้ สุดท้ายแล้ว Nokia Lumia 200 Pro Max คือสมาร์ทโฟนที่ผสมผสานทุกสิ่งที่ผู้ใช้งานต้องการ ทั้งความสวยงามประสิทธิภาพความทนทานและฟีเจอร์ที่ครบเครื่องไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่ชอบถ่ายรูป ชอบเล่นเกมหรือใช้งานสมาร์ทโฟนเป็นผู้ช่วยในการทำงานรุ่นนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้อย่างลงตัว หากคุณกำลังมองหาสมาร์ทโฟนที่คุ้มค่า ใช้งานได้รอบด้าน และมีคุณภาพที่ไว้ใจได้ Nokia Lumia 200 Pro Max คือคำตอบที่ไม่ควรพลาดติดตามการรีวิวเต็มเต็มฟีเจอร์เด็ดๆ และการเปรียบเทียบเพิ่มเติมได้ที่ช่อง New Smartphone Update Auto ของเราอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดอัปเดตสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดที่จะนำมาให้ชมกันในทุกสัปดาห์ นี่คือสมาร์ทโฟนที่จะทำให้คุณมั่นใจได้ว่าทุกการใช้งานจะราบรื่น ทุกการถ่ายภาพจะสวยงาม และทุกการเชื่อมต่อจะเต็มไปด้วยความเร็วและความมั่นคง Nokia Lumia 200 Pro Max ไม่ใช่เพียงมือถือ แต่คือเทคโนโลยีที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกการใช้ชีวิตของคุณ คุณอยากให้ผมเขียนเวอร์ชันนี้ต่อเป็น 1,000 คำเต็มภาษาไทยล้วน ไม่มีภาษาอังกฤษปนเลย หรือเวอร์ชันนี้โอเคแล้วครับ